Xiaomi เปิดตัว สอง ไอเทมเรือธงอย่าง Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra รถยนต์สมรรถนะสูง พกแรงม้ามาถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก ตัว และสมาร์ทโฟน flagship อย่าง Xiaomi สิบห้า Ultra สมาร์ทโฟน flagship กับการอัปเกรดกล้องขั้นสุด อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตกับ สอง ไอเทมจากค่าย Xiaomi ซึ่งล่าสุดนะครับ ทาง Xiaomi ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนอย่าง Xiaomi สิบห้า Ultra รวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้า Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra นะครับ ก็เคยมีการโปรโมทกันมาพักใหญ่แล้วสำหรับค่าย Xiaomi นะครับ แต่มาครั้งนี้มีการเปิดตัวพร้อมราคาเวอร์ชั่นจำหน่ายจริง และก็คาดว่า Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra นะครับ จะเป็นรถยนต์ซีดานไฟฟ้า สี่ ประตูที่แรงที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้ โดยทาง Xiaomi นะครับ มีการพัฒนาต่อยอดมาจากรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Xiaomi เอส ยู เซเว่น หรือ Speed Ultra เซเว่น รุ่นมาตรฐาน แต่มีการปรับแต่งหลายๆส่วนที่ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของ Aerodynamic ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของครีบปลายกันชนหน้าทั้งสองข้าง พร้อมช่องดักอากาศขนาดใหญ่ วิ่งหลังคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีความยาวถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร diffuser ท้ายแบบ Active ซึ่งการเสริมชุดแต่งเหล่านี้นะครับทำให้ Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra รับแรงกดได้มากถึง สองร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม ทำให้เกาะถนนได้ดีแม้อยู่ในความเร็วสูง และนอกจากจะมีชุดแต่งเสริมสมรรถนะแล้วนะครับ ยังมีการปรับเพิ่มความกว้าง เจ็ด มิลลิเมตร เพื่อรองรับการติดตั้งล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ทำให้ขนาดมิติตัวถังของ Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra นะครับ มีขนาดความยาว ห้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สามพัน มิลลิเมตร ส่วนภายในห้องโดยสารของ Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra เวอร์ชันจำหน่ายจริงนะครับ จะมีความคล้ายกับ Xiaomi เอส ยู เซเว่น แต่มีการปรับแต่งให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ตามส่วนต่างๆ อย่างเช่นเบาะหนังด้านหน้าคอนโซลกลาง พวงมาลัย เพดาน และอื่นๆ ส่วนเบาะนั่งนะครับยังมีฟังก์ชันนวดถึง สิบ จุด และหุ้มด้วยหนังอะคันทาร่า ซึ่งยังมีการหุ้มอะคันทาร่าที่ส่วนอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย แผงประตู แผงหน้าปัด โดยพวงมาลัยของ Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra นะครับ ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไฟฟ้า หัวตัดท้ายตัด และติดตั้งคันเกียร์ที่คอพวงมาลัย ติดตั้งจอควบคุมขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว ซึ่งเหนือจอควบคุมนะครับ จะมีจอ เอช ยู ดี ขนาด ห้าสิบหก นิ้ว ส่วนจอกลางหรือจอ Infotainment นะครับ จะมีขนาด สิบหกจุดหนึ่ง นิ้ว ระบบปฏิบัติการ HyperOS โดยใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดสองเก้าห้า ระบบความบันเทิงนะครับก็จะติดตั้งลำโพงถึง ยี่สิบห้า ตัว และในส่วนของขุมพลังและสมรรถนะนะครับจะให้มอเตอร์ไฟฟ้ามาถึง สาม ตัว โดยทาง Xiaomi แบ่งเป็นมอเตอร์ วี แปด เอส สอง ตัวนะครับ พละกำลัง สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ หรือ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า ติดตั้งที่ล้อคู่หลัง ส่วนมอเตอร์อีก หนึ่ง ตัวนะครับ นั่นก็คือมอเตอร์ วี หก เอส พละกำลัง สองร้อยแปดสิบแปด กิโลวัตต์หรือ สามร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า ติดตั้งที่ล้อคู่หน้า ทำให้ Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra นะครับ มีพละกำลังรวมถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก แรงม้า แรงบิด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน หนึ่งจุดเก้าแปด วินาที พร้อมระบบกระจายแรงบิด Axial D รองรับการรีดความเร็วสูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับ battery qilin สองจุดศูนย์ จาก catl นะครับ ขนาดความจุ เก้าสิบสามจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการวิ่งในระยะทาง หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี พร้อมชาร์จเร็ว ห้าจุดสอง ซี นะครับ โดยรองรับกำลังการชาร์จ ดี ซี ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ ชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา สิบเอ็ด นาทีเท่านั้น ส่วนระบบอัจฉริยะนะครับ ทาง Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra มีการติดตั้ง LiDAR สาม ตัว กล้อง สิบสอง ตัวรอบคัน และเรดาร์คลื่นมิลลิเมตร ห้า ตัวรอบคัน รองรับระบบนำทางอัตโนมัติ และระบบจอดรถอัตโนมัติ และด้วยสมรรถนะการรีดความเร็วระดับนี้นะครับ ทาง Xiaomi ยังมีการติดตั้งชุดเบรกเซรามิกคาร์บอน โดยเป็นเบรกที่ใหญ่ที่สุดในรถสปอร์ตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งดิสเบรกหน้านะครับ มีขนาด สี่ร้อยสามสิบ มิลลิเมตร คูณ สี่สิบ มิลลิเมตร ส่วนดิสเบรกหลังนะครับ มีขนาด สี่ร้อยสิบ มิลลิเมตร คูณ สามสิบสอง มิลลิเมตร รองรับความร้อนในการเบรกได้มากถึง หนึ่งพันสามร้อย องศาเซลเซียส สามารถหยุดรถจากความเร็ว หนึ่งร้อย ถึง ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ได้ในระยะ สามสิบจุดแปด เมตร ส่วนช่วงล่างนะครับ มีให้เลือกติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างแบบถุงลมไฟฟ้า Dual Chamber หรือจะเป็น Coil Over ไฟฟ้าจาก Bilstein Evo ที วัน โดยราคาของ Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra นะครับ ปัจจุบันเริ่มจำหน่ายที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราว สองล้านสี่แสนแปดหมื่น บาทบวกลบ โดยก่อนหน้านี้นะครับ มีข่าวว่า Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra นะครับ เปิดราคาจำหน่ายที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย หยวนนะครับ หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยอยู่ที่ราว สามล้านแปดแสนสามหมื่น บาทบวกลบ ส่วนสมาร์ทโฟน flagship อย่าง Xiaomi สิบห้า Ultra ก็ยังคงเป็นสมาร์ทโฟนที่รักษาจุดเด่นจากรุ่นก่อนหน้า และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์สุดพรีเมียม และยังคง collab กับทาง Leica ซึ่งจะอัปเกรดชิ้นเลนส์ทั้งระบบ โดยเรียกว่า Leica Ultra Pure Optic System ทำให้ถ่ายภาพได้คมชัดสีสันที่เที่ยงตรง แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ต่างจากเวอร์ชั่นก่อนหน้านะครับ ที่มีการอัปเกรดฮาร์ดแวร์กล้องอย่างเดียว โดยมากับชุดกล้องหลังอย่าง Leica Summilux เทียบเท่ากล้องระยะ สิบหก สามสิบห้า ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบ สองร้อย มิลลิเมตร โดยสามารถซูมดิจิตอลได้ไกลสุดถึง สี่ร้อย มิลลิเมตร รองรับการถ่าย macro ในตัวระยะโฟกัสใกล้สุด ห้า และ สิบ เซนติเมตร ซึ่งจะใช้เซ็นเซอร์ Sony แอล วาย ที เก้าร้อย ขนาด หนึ่ง นิ้ว ส่วนกล้อง tele นะครับ ก็จะใช้เซ็นเซอร์ ISOCELL เอช พี ไนน์ และในส่วนของกระจกที่ครอบทับเลนส์กล้องนะครับ ยังเป็นฟิลเตอร์ลดการเกิด flare และ ghost เพิ่มประสิทธิภาพการกรองแสงอินฟราเรด กระจกเลนส์ลดการสะท้อนแสง ส่วนซอฟต์แวร์การถ่ายภาพของ Xiaomi สิบห้า Ultra ก็มีการปรับปรุงอัลกอริทึม Master Portrait เวอร์ชันใหม่ ที่จะลด noise ในภาพ และมีความเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น รวมถึงการตัดขอบและเบลอฉากหลังที่เนียนกว่าเดิม สำหรับสเปคในส่วนอื่นๆนะครับ หน้าจอก็จะเป็นจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดสาม นิ้ว ความละเอียด สามพันสองร้อยคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด สามพันสองร้อย nits พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ในส่วนนี้นะครับอาจจะแป่งๆนิดนึงนะครับ เพราะบางแห่งก็บอกว่าอยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนชิปเซตนะครับก็เป็นชิปเซตเรือธงอย่าง Snapdragon แปด Elite RAM มีให้เลือกตั้งแต่ สิบสอง จิกถึง สิบหก จิกนะครับ ส่วน ROM มีให้เลือกตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหก จิกถึง หนึ่ง เทราไบต์ รองรับ ห้าจี Wi-Fi เจ็ด Bluetooth หกจุดศูนย์ ระบบปฏิบัติการเป็น HyperOS สองจุดศูนย์ ที่รันอยู่บน Android สิบห้า กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด และ battery นะครับให้มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์อาวร์ รองรับชาร์จไว เก้าสิบ วัตต์ และ Wireless Charge ที่ แปดสิบ วัตต์ ซึ่งสามารถเพิ่มเงินอีก หกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน เพื่อแลกซื้อ Xiaomi สิบห้า Ultra Photography Kit โดยมีทั้งเคส อะแดปเตอร์หน้าเลนส์ และ grip ซึ่ง Photography Kit นะครับยังมีการติดตั้ง battery อีก สองพัน มิลลิแอมป์อาวร์ซึ่ง Xiaomi สิบห้า Ultra นะครับ สนนราคาอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราวๆ สามหมื่นห้าร้อย บาทบวกลบ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up ที่ไม่สิ้นสุด ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed ว่ากับเรา NEOTECH_THAILAND